สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันอังคารที่ 27 เดือน 10 นะคะสำหรับตลาด tfex ในวันนี้มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะถึงแม้ในช่วงเช้าเนี่ยเปิด gap ลงต่อเปลี่ยนโซนลงไป gap ลึกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีแรงสวนกลับมาได้ทั้งวัน และทำให้จบมาแท่ง Day เนี่ยเป็นแท่งเขียวที่ดูน่าสนใจและมีแนวโน้มอาจจะต้องย้ำว่าอาจจะนะคะ เป็นจุดกลับตัวก็เป็นไปได้ เพราะอะไรมันมีสัญญาณทางเทคนิคยังไงบ้าง และเราจะต้องเฝ้าติดตามยังไงต่อไป เพื่อที่จะ confirm ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ก็ลองมาติดตามการวิเคราะห์กราฟวันนี้กันดูนะคะ ห้ามพลาดเลยจริงๆค่ะ เพราะว่ามีการยกเคสที่น่าสนใจจุดที่น่าสังเกตหลายๆอย่าง มาให้ดูกันนะคะว่ามันมีแนวโน้มในการกลับตัวมากน้อยแค่ไหน แต่ท้ายที่สุดนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นเพียงแค่มุมมองการวิเคราะห์อย่างหนึ่งไม่มีอะไร 100% นะคะ ใช้มันเป็น guideline แต่สิ่งสำคัญที่สุดหัวใจสำคัญที่สุดคือการวางเงินและ Money Management ของเรานะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4:47 น.แล้วค่ะ ก็เป็นช่วงท้ายตลาด tfex กลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะ มา confirm กันก่อนค่ะ วันนี้ set50 นะคะ ปิดเขียวไปที่ 758.72 ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขการเปลี่ยนแปลงของราคาปิดเมื่อวานเนี่ยมันบวกมานิดเดียวนะคะ ก็เขียวไม่มากอาจจะดูเหมือนไม่เท่าไหร่ถ้าใครไม่ได้ติดตามดูกราฟ แต่ว่าดูแค่ตัวเลขนะอาจจะดูว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่วันนี้มันมีความน่าสนใจของราคาอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ tfex ตัวซีรีส์ Z20 นะคะ ยังวิ่งอยู่ที่ 755.7 นะคะ ตอนนี้ก็ห่างกับตัว spot อยู่ประมาณ 3 จุดนะคะ ตอนนี้มี discount อยู่ประมาณ 3 จุด และเรามาดูการวิ่งของมันในวันนี้นะคะ ก็คือมาเริ่มจากทางกราฟ Day ทางด้านซ้ายนี้ก่อนนะ แท่งเดียวคือวันนี้เลย แท่งนี้ มันเขียว เขียวเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาปิดเมื่อวานเนี่ย คือตอนนี้ราคาที่วิ่งอยู่ 755 อยู่ประมาณนี้ มันก็คืออยู่ในโซนเดียวกับที่ราคาปิดเมื่อวานนี้ แต่ที่มันเขียวเยอะเพราะว่าตอนเช้านะคะ เราซูมลงมาดูใน time frame 60 นาทีค่ะ ตรงกลางนี้จะเห็นว่าเปิดแท่งมาตอนเช้าเนี่ย เปิดตลาดมา เปิดแก็บลงมาค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมคะ กระโดดตึ้งลงมา และใน2แท่งแรกของ 60 นาทีเนี้ยแดงแดงคือทำท่าเหมือนโอ้โหลงต่อลงแน่เลยอย่างเงี้ย เหมือนเปิดแก็บแล้วจะไปต่อนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ ก็มีแรงกลับกลับกลับขึ้นมาเขียวเขียวเขียวไปได้เรื่อยๆ และตอนนี้กลับเข้ามาในโซนเหลืองนี่เหมือนเดิมก็คือเป็นโซนของกรอบวีคที่แล้วนะคะ นะคะเนี่ยตอนนี้เข้ามาอยู่ในกรอบเหลืองนี้แล้วนะซึ่งเรายังเหลือเวลาอีกประมาณ6นาทีนะคะที่จะลุ้นว่ามันจะยืนอยู่ในกรอบเดิมนี้ได้หรือเปล่านะคะ นี่ถ้าดูใน time frame 15 นาทีทางด้านขวามือสุดนี้ ก็วิ่งขึ้นมาตอนนี้ที่มันโดนย่ออยู่โดนกดอยู่อาจจะเป็นเพราะมันเจอเส้นแนวของ moving average ใน time frame 15 นาทีค่ะซึ่งตรงนี้ก็เลย ก็อาจจะเป็นลักษณะของการโดนกดด้วย moving average ใน time frame 15 นาทีก็เป็นไปได้ค่ะ วันนี้ที่คิดว่าราคามีความน่าสนใจนะคะเพราะว่าการที่มันเปิดแกลบลงมาแบบนี้นะคะเปิดเปลี่ยนโซนลงมาคือเมื่อวานนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานนี้มันยังอยู่ในกรอบเดิมคือวิ่งแล้วก็ปิดแนวจ่อโลของวีคนะคะปิดจ่อแนวรับที่เราได้วิเคราะห์กันไว้ แต่ก็ยังพูดในตอนท้ายตลาดว่าทรงเนี่ยมันน่าจะลงมากกว่าขึ้นคือถ้าดูด้วยแท่งเทียนมันยังไม่มีลักษณะบอกว่ามันน่าจะขึ้นเลยนะคะเมื่อวานนี้ และพอเปิดมาวันนี้มันลงไปตามคาดจริงๆมันเปิดแกลบลงไปเลย แต่ พอเราดูด้วยแท่งวันนี้นะคะแท่งเทียนวันนี้และลักษณะการวิ่งวันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยค่ะว่ามันสวยมันเป็นแท่งเทียนที่สวยและมีความเป็นไปได้นะคะที่อาจจะกลับตัวก็ได้นะคะอาจจะเป็นแท่งที่ บ่งบอกถึงความกลับตัวแท่งแรกนะ อันนี้คือจี้วิเคราะห์เอาเองมันอาจจะไม่ถูกหรือว่ายังไงก็แล้วแต่แต่เป็นการวิเคราะห์ ตามสไตล์ของจี้แล้วกันนะคะคือก็ดูว่าการที่มันเปลี่ยนโซนลงมาเนี่ยเมื่อวานเราบอกแล้วว่ามันดูน่าจะลงกว่าพอมันเจอจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้ก็คือโซนที่มันมีความสำคัญเนี่ยเราจับตาดูแล้ว หลุดโซนไป มันยังอยู่ในโซนที่หลุดไปไหมหรือว่ามันรีบเด้งกลับเข้ามาในโซนเดิมอย่างรวดเร็วซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมันพยายามกลับตัวขึ้นมานะคะคือถ้าเราดูด้วยแท่ง Day นะ ถ้าเราไปดูแบบแท่งทีละชั่วโมงบางคนอาจจะบอกนี่ไงมันก็ยืนได้เนี่ยต้องหลายๆชั่วโมงเนี่ยมันก็ยังอยู่ในโซนที่มันหลุดลงมา มันก็ไม่ใช่แบบนั้นคือเราต้องดูภาพใหญ่ภาพรวมเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะเนี่ยอย่างในแท่ง Day เราจะเห็นว่ามันหลุดโซนไป สุดท้ายวันนี้กลับมาถ้ามันปิดเขียวได้และกลับเข้ามาในโซนเดิมได้เนี่ย ถือว่า ยอดเยี่ยมคือมีแรงแล้วก็มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงที่อาจจะกลับตัวค่ะ ก็ แต่อย่างหนึ่งที่ยังติดอยู่ก็คือตรงนี้นะคะว่ามันโดนเหมือนมีแรงกดใน15นาที อาจจะไม่ขึ้นก็ได้แต่เดี๋ยวเราลองดูนะคะใน time frame 10ใน time frame เล็กลงก็คือ5นาทีขอมาเปลี่ยนตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ time frame ตรงกลางนี้ Time frame 5 นาทีนะคะ จะเห็นว่าเป็นเทรนขึ้นหรือยังใน time frame 5 นาที ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ คือ moving average เนี่ยยังตัดลงอยู่ แต่ว่าราคาเนี่ยขึ้นมาเหนือเส้น moving average ได้แล้วนะคะ ถ้าจะขึ้นได้เนี่ยมันต้องยืนโซนนี้ไปให้ได้ก่อน แล้วก็ถึงจะทำให้ moving average เนี่ยดึงกลับขึ้นมาแล้วก็เป็นเทรนขึ้นต่อไปได้ค่ะ ก็สำหรับขาลองนะ ใครที่ลุ้นให้มันขึ้นเนี่ยก็ต้องลุ้นให้มันยืนใน time frame 5 นาทีให้ได้ก่อน คือเริ่มจาก time frame เล็กที่เปลี่ยนเทรนก่อน แล้วพอ time frame เล็กถ้ายืนได้นะคะ เดี๋ยวใน time frame 15 นาทีมันก็จะทะลุขึ้นไปแล้วก็ดึงดึงดึงกลับไปด้วย พอ 15 นาทีดึงกลับไป มันก็จะมาดึง เดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับมาที่ 60 นะคะ ตรงกลางนี้ นี่ ใน 15 นาทีถ้ามันขึ้นกลับมาต่อได้อีก มันก็เป็นการที่ pull back ขึ้นมาของใน time frame 60 นาทีนะคะ เพราะว่ายังห่างเส้น moving average อยู่ มันก็อาจจะขึ้นมาถึงแถวแถวโซน moving average นี้ได้ค่ะนะคะ ก็มันยังเป็นเทรนลงอยู่แต่เด้งได้ เด้งเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่วันนี้มีลักษณะในการเริ่มกลับตัวแล้วก็น่าสนใจ ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันหลุดกรอบเนี่ยเราต้องจับตาดูเลยว่ามันจะเป็นยังไง แล้ววันนี้เนี่ยลักษณะการหลุดของมันอ่ะมันก็บ่งบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ลงต่อก็ได้ พรุ่งนี้เนี่ยได้ลุ้นต่อแน่นอนนะคะ ว่าจะออกเป็นลักษณะไหน เพราะแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แท่งนี้ถึงมันหลุดกรอบก็จริง และมันพยายามกลับเข้ามาใช่ไหม มันจะไปต่อได้ไหม อยากจะให้มาดูตัวอย่างต่อที่เคสที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็คือตรงนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวขอขยายออกมาอีกนิดนึง อันนี้เป็น time frame day นะคะ จะเห็นค่ะว่าแท่งนี้เป็นแท่งเขียวเหมือนกัน คล้ายๆกับตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับตรงนี้มันเป็นแนวรับอยู่นะ แล้วก็พอแท่งตรงนี้โดนลงมาเหมือนกับว่าเบรกแนวรับตรงนี้ลงมาใช่ไหมคะ เบรกเสร็จแล้วโดนกลับขึ้นไป คือสวนกลับขึ้นไปอย่างแรงนะคะ มันก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับแท่งนี้แหละ แต่จะกลับตัวได้ไหม ตอนนั้นก็อาจจะมีสิทธิ์กลับตัวได้ แต่ถ้าเกิดเราติดตามพฤติกรรมราคาในวันถัดไป เราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันไม่ขึ้นเพราะอะไร เพราะวันถัดไปมันแดง แดง แดง คือมันไม่กลับขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันจะขึ้นนะ มันจะต้องขึ้นขึ้นขึ้น แล้วกลับมาในโซนเดิมตรงนี้ให้ได้ แต่อันนี้กลายเป็นอะไรคะ พอมันขึ้นมาเสร็จมันดันออกข้าง และออกข้างอยู่ในกรอบของไอ้แท่งเขียวเนี้ยแหละ เห็นไหมคะ ไม่ไปไหนเลยนะ มันอยู่ในกรอบเด้งนี้ตั้งกี่วัน ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ได้ เด้งไปเด้งมาเด้งมาเด้งไป เสร็จแล้วพอมาแท่งนี้แสดงความอ่อนแออีก และก็ลงต่อหลุดมาอีกโซนหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วก็มาเป็นโซนนี้จนมาถึงตอนนี้ก็มาเป็นโซนนี้ และตรงนี้เนี่ยถึงได้บอกว่าถ้ามันจะกลับไปได้นะคะ เดี๋ยวมันต้องกลับขึ้นมาตรงนี้ค่ะ กลับขึ้นมาตรงนี้ให้ได้ แล้วก็ จะกลับเข้ามาโซนเดิมนะคะก็เดี๋ยวเราติดตามกันดูค่ะแต่ถ้ามันไปออกลักษณะแบบนี้นะออกข้างอย่างนี้อีกแล้วอยู่ในโซนเดิมนี้ก็ไม่ขึ้นแล้วแหละนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าสนใจว่า อย่างแรกเนี่ยที่บอกคือ แท่งเทียนพฤติกรรมราคาในวันนี้มันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะกลับตัว และข้อ2ก็คือ มันเกิด divergence ค่ะ MACD divergence ตรงนี้นะคะ ราคาต่ำลงแต่ว่า indicator ยกสูงขึ้นทั้งใน MACD และ RSI นะคะก็เป็นสัญญาณกลับตัวที่ดีได้อย่างหนึ่งค่ะที่เราอาจจะใช้ได้ก็เดี๋ยวลองติดตามกันนะคะ โอเคตอนนี้ราคาปิดไปแล้วนะคะสำหรับ tfex set50 นะคะ confirm ปิดไปที่ 755.1 ค่ะก็ห่างเพิ่มขึ้นมามี discount เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณ3จุดกว่าๆนะคะตอนนี้ ก็เป็นลักษณะดูว่ามันติดอยู่ในเส้น moving average นะคะของ15นาทีพรุ่งนี้ลุ้นกันต่อค่ะว่ามันจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ เนื่องจากเมื่อวานนี้เราได้มีพูดถึงว่าเราเปรียบเทียบของกราฟในตัวtfex กับตัว set50 ใช่ไหมคะตัว spot นะคะวันนี้เนื่องจากมันเป็นมีลักษณะพฤติกรรมราคาที่สำคัญและน่าสนใจ เราดูว่ามันจะปิดเนี่ยตอนนี้แนวปิดคือมันก้ำกึ่งมาจ่อแนวเดิมเลย จ่อแนว low ของ week เราไปดูกันค่ะว่าใน set50 ตัว spot เนี่ยลักษณะราคามันเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่านะคะมาดูที่กราฟ set50 อันนี้เป็นกราฟ set50 นะคะ ก็ ตัวนี้เห็นไหมคะว่า มันหลุดลงมาเหมือนกันแต่ดูแล้วจริงๆเนี่ยหลุดไม่เยอะ ไม่ค่อยเยอะเท่ากับตัว tfex เนาะแต่เอาเป็นว่ามันหลุดมาพอๆกันแล้วกันนะคะแต่ ไอการกลับขึ้นไปนี่สิใน set50 ถ้าดูจากแท่ง Day เห็นไหมคะแข็งแรงกว่าเนอะคือมันหลุดลงมานิดเดียว และปิดกลับขึ้นไปในโซนเดิมได้แล้วนะคะกลับขึ้นมาได้ครึ่งแท่งเลยด้วยถ้าเรามาเปรียบเทียบใน tfex เนี่ย ยังดูเหมือนมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่จี้ได้ดูตอนช่วงที่ตัว set50 Spot เนี่ยเขาปิดก่อนใช่ไหมราคาตลาดเนี่ยเขาปิดไปตั้งแต่ตอน 4:30 run off อะไรเสร็จก็ประมาณ 4:40 ไม่เกินพอเขาปิด confirm เรียบร้อยนะคะจี้ไปดูเลยกราฟว่าเอ๊ะลักษณะมันปิดเป็นยังไง ก็เลยคิดว่า ใน set50 เนี่ยมันปิดคาบเต็มแท่งก็เลยดูว่าสวยก็คิดว่ามีแนวโน้มน่าจะขึ้นได้นะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องรอตลาดเฉลยกันในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ในช่วงสัปดาห์นี้ว่าสรุปออกมาแล้วแท่งของวีคนี้จะเป็นยังไงค่ะ เมื่อกี้นี้ตอนที่ดูกราฟลืม confirm ระยะ High Low ระยะการวิ่งของวันนี้ไปนะคะ ก็มา confirm กันตรงนี้ก็ได้ คือ set50 Z20 นะคะ ปิดไปที่ 755.1 ราคานี้นะคะ โดยที่มี High ของวันอยู่ตรงนี้นะคะ 757.7 แล้วก็ Low อยู่ที่ 746.2 นะคะ ก็ระยะวิ่งอยู่ประมาณ 11 จุดค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ โดยในวันนี้นะคะ เราได้มีการทำการซื้อขายด้วยนะ ก็คือได้ตัดสินใจค่ะ เปิด long option long call นะคะ long call 800 ไป โดยมีต้นทุนอยู่ที่ 4.8 นะคะ ก็คือตัวนี้แหละที่อยู่ตรงนี้ 800 ก็คือเป็นระดับราคานี้นะคะ ตอนนี้ ATM มันอยู่ที่ 750 เปิดที่ระดับ 800 ก็คือเป็น 2 ระดับ OTM ห่างมา 2 ระดับ อันนี้คือ OTM แรก อันนี้ OTM ที่ 2 นะคะ ห่างขึ้นมา 2 ระดับ ทำไมเลือกราคานี้ก็ ไม่มีอะไรมาก แค่ดูว่ามันเป็นพรีเมียมที่รับได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นจริงๆ เกิดมันไม่ได้กลับตัวจริงๆ เสียมากที่สุดเราก็เสียแค่เฉพาะค่าพรีเมียมที่เราเสียไปนะคะ ก็คือ 4.8 นี้เองค่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลในการเปิด long option ตัวนี้เพิ่มเข้ามาค่ะ ที่ไม่ได้เปิด future เพิ่ม เพราะว่า โซนตรงนี้เรามีตัว future long เก็บเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเหมือนคุมโซนเอาไว้แล้ว มันยังไม่ห่างจากโซนเดิมเท่าไหร่ ก็เลยยังไม่อยากจะเพิ่มทรัพยากรเข้าไปนะคะ ในตอนนี้ยังไม่อยากเร่งมากเกินไปค่ะ ก็มาเก็บราคาของออปชันกันนะคะ ระดับ ATM อยู่ที่ 750 นะคะ ในวันนี้ โดย ถ้าเราดู 2 ฝั่งพรีเมียมของมันเนี่ยทั้ง Call และ Put วันนี้แดงทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะ โดยรวมนะคะ มีตัวเขียวๆมานิดหน่อยเอง แน่นอนอ่ะในช่วงเช้าเนี่ย เชื่อว่า Put Option น่าจะเขียว เพราะว่าเปิด gap ลงไปสักขนาดนั้นนะคะ ตอนนั้นจี้ยังไม่ตื่นนะ ยังหลับอยู่ <laughs> มีแบบแวบๆตื่นมาดูแป๊บนึง เห็นราคามันลงไปแรงอ่ะ ก็เลยนอนต่อนะคะ ไม่ได้มีอะไรให้เราต้อง action ก็เลยมาดูอีกทีตอนช่วงตลาดเบรกเที่ยง ตอนนั้นตอนนี้เนี่ยสรุปพอมาช่วงท้ายนะคะ มันโดนเขียวเขียวเขียวขึ้นมาเรื่อยๆทั้งวันเนี่ยทำให้ Put Option จากตอนแรกเขียวนะคะ ก็เป็นแดงไป และในส่วนของ Call Option มันก็ยังไม่กลับมาเขียวได้สักทีเดียว เพราะว่าตอนแรกมันติดลบไปเยอะนะคะ เปิด gap ลงไปเยอะ และราคาปิดถ้าเทียบกับราคาของเมื่อวานที่เป็นราคาปิดก็ยังพอๆกันอยู่ค่ะ ก็เลยทำให้ Call Option ก็ยังไม่ได้กลับมาเขียวสักทีเดียว แต่ถ้าเขียวต่อเนื่องไปได้อีก ถ้ามันเป็นกลับตัวจริงๆ พรุ่งนี้น่าจะเขียวต่อได้นะคะ มาดูที่ Payoff Chart กันเลยนะคะ เมื่อเรามีตัว Long Call Option เพิ่มขึ้น มันจะเป็นยังไงนะคะ Draw Payoff ก็จะไม่เป็นยังไงมากนะคะ มันก็แค่ชันขึ้นตรงนี้ คือเราก็มีทางฝั่งขาขึ้นเยอะขึ้น เท่านั้นเอง ในส่วนทางด้านของการขาดทุนก็ยังจำกัดอยู่เช่นเดิมนะคะ มันก็คือเป็นการ bet เก็งกำไรนะคะ โดยการจำกัดความเสี่ยงด้วยออปชันนี้แหละ และประโยชน์ของการเก็งกำไรด้วยออปชันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ที่ก็อยากจะอธิบายคร่าวๆนะคะว่า อย่างเช่นเนี่ยเรา long call option ไปนะคะ เพราะเราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะกลับตัวใช่ไหมคะ เสียพรีเมียมไป 4.8 อันนี้คือการจำกัดขาดทุนมากที่สุด สมมุติว่ามันไม่กลับตัวจริงๆตามที่เราคิดนะคะ ไอตัวออปชันตัวนี้ก็จะอยู่ไปได้จนถึงมันหมดอายุนั่นแหละ มันก็อาจจะลดค่าลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้ามันลงต่อนะ มันก็ลดค่าลงไปเรื่อยๆ แต่ให้มันลงไปอีกกี่ร้อยจุด เราก็จะเสียเต็มที่แค่นี้นะคะ 4.8 มันก็คล้ายๆกับการที่เราตั้ง stop loss สมมุติว่าเรา long future เข้าไปเนี่ย เราตั้ง stop loss 5 จุดสมมุติ 5 จุดนี้นะคะ ถ้าราคาไหลลงมาเกิน 5 จุด เรา stop loss ออกไป ผิดทางอ่ะ ผิดทางเราก็โดน stop loss มันก็หายไปเลยหมดไปเลย ก็ต้องไปเข้าใหม่เป็น action ต่อไป แต่ถ้าเราใช้ด้วย option เนี่ย ถ้าผิดทางมันก็ยังอยู่ในพอร์ตของเรา รอไปเรื่อยๆ ก็ทำหน้าที่ของมันไป หน้าที่คืออะไร มันอาจจะกลับมาก็ได้วันหนึ่งใครจะไปรู้ใช่ไหมมันอาจจะลงมาอีก 50 จุด และเดี๋ยวเดือนหน้ามันอาจจะขึ้นมาเป็นอีก 50 จุด อีก 100 จุด อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ย ตอนที่มันลงไป 50 จุด มันอาจจะเหลือมูลค่าจาก 4.8 ไปเหลือแบบ1 จุด หรือว่า 0.5 จุด อย่างเงี้ย แทบจะไม่เหลืออะไรเลย แต่ในวันที่เกิดมันเริ่มกลับตัวขึ้นมา มันอาจจะมีจังหวะที่ กลับมาเป็น4 จุด หรือว่า 5.5 ก็มาให้เราทำกำไรได้ใหม่ หรือว่าอาจจะกลับขึ้นไปเป็น 10 จุดไปเลยก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ อันนี้แหละค่ะก็คือประโยชน์ของการ เทรดเก็งกำไรด้วยออปชันอย่างหนึ่งนะ จริงๆมันสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ใครที่สนใจก็ติดตามดูจากใน playlist ของออปชันได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะมาโชว์ที่หน้า portfolio ให้ดูเลยว่า เนี่ยเวลาที่เราเก็บออปชันมาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ออปชันพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เก็บเพื่อเป็นกลยุทธ์ในการเปิดคู่กับฟิวเจอร์นะคะ เป็นการล็อกการขาดทุนการันตีการขาดทุนไว้ แต่มันจะมี 2 ตัวค่ะ ที่เปิด long call มาที่เป็นเก็งกำไร ตัวแรก ตอนนั้นเปิดที่จำไม่ได้ว่า 825 น่าจะ 825 มั้งคะ แล้วก็ตัววันนี้เปิดที่ 800 เออใช่ 825 ก็เปิดเก็งกำไรมาเหมือนกัน เห็นไหมคะว่าตอนนั้นน่ะ เปิด 825 ที่ 4.2 จุดนะคะ วันนี้ราคาไหลลงมา มันเหลือ 2 จุด ก็คือขาดทุนไปแล้ว 2.2 ใช่ไหม 2.2 แต่ต้องอย่าลืมนะคะ ตั้งแต่ 825 ที่เรา ตอนนั้นเก็งกำไรไปเนี่ย ผ่านมากี่วันแล้ว และมันขาดทุนก็ขาดทุนมาเรื่อยๆ แต่เรากังวลไหม คือจี้ไม่ได้กังวล เพราะว่าเราเข้าใจอยู่แล้วว่าตอนที่ซื้อเข้าไปเนี่ย อันนี้คือ maximum loss ที่ เรายอมรับได้ ถ้าผิดทางมันไหลไหลไหลลงต่อก็ช่างมัน ก็ให้มันอยู่ต่อไป แต่ตอนนี้มันเริ่มกลับตัวเห็นไหม พอวันนี้นะ วันนี้มันเริ่มกลับตัว เราก็มาเก็บอีกลูกนึงที่ 800 แล้ววันนี้เราเปิดไปที่ 4.8 นะคะ ตรงนี้นี่นะคะ วันนี้เปิดอีกตัวหนึ่งมา มันก็คือถ้ามันขึ้นต่อไปอีก เดี๋ยวตัวนี้นะคะ มันก็อาจจะกลับมาเป็นราคาทุนของมันก็ได้ใช่ไหมคะ หรืออาจจะเริ่มมีกำไร เราก็จะเริ่มมีกำไรกลับมาละ จากขาดทุนก็กลับมามีกำไรก็ปิดได้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์หลักของมันอย่างหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเกิดมันผิดทาง เรายังไม่ต้องทิ้งมันไปในตอนนั้นทีเดียว จนกว่ามันจะหมดอายุเนี่ย เรายังถือมันไปได้เรื่อยๆ มีโอกาสที่มันจะกลับมาได้อยู่นะคะ นี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง และตอนนี้นะคะ ไหนๆเปิดหน้าพอร์ตแล้วก็อยากจะตอบคำถามที่เมื่อวานไปเห็นนะคะ เป็นท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามเข้ามา ในเรื่องการซื้อขาย tfex แล้วก็ถือต่อไปเนี่ย การคิดกำไรขาดทุนข้ามวันเป็นยังไง อันนี้จากคำถามก็เข้าใจว่าน่าจะยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ก็คือในการที่เราเปิดสถานะของ tfex เนี่ยนะคะก็คือตัวนี้นะ สมมุติเป็นตัว Future Series Z20 เราเปิดมา1 contract ตอนนี้เรามี2 contract ทั้งหมดนะ เราเปิดมา1 contract อย่างนี้ หรือ2 contract เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เปิดวันนี้หรือวันไหนก็ตาม ถ้า เรายังไม่ได้ปิดนะคะ ทุกๆวันเนี่ยเขาจะมีการ mark to market นะ ก็คือ mark to market ก็คือว่าเอาราคาที่ เป็นราคา final ของแต่ละวันนั้นนะคะ มาเทียบกับราคาทุนของเรา แล้วก็เป็น unrealized profit loss ที่เขา mark เอาไว้ตอนนี้ลบอยู่ 3,100 แล้วเขาก็จะมาหักออกกับตัว EE ของเรานะคะ ก็คือตัว excess equity ตรงนี้นะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นลดลง เพิ่มขึ้นลดลงทุกๆวัน เพราะว่าอะไรคะ ทำไมเขาต้องมา mark to market แล้วก็มีการหักขึ้นหักลง เพราะอย่าลืมค่ะว่าการเทรด tfex เนี่ย มันต่างกับการเทรดหุ้น การเทรดหุ้น เราจะซื้อหุ้นเนี่ย เราจ่ายเต็มจำนวนไปเลยใช่ไหมคะ สมมุติเราซื้อหุ้นมูลค่า100,000 บาท เราจ่ายไปเลยทั้ง 100,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นพอเสียไป 100,000 บาทเนี่ย ตรงนั้นเราจ่ายไปแล้วในครั้งแรก มันก็จะหัก ขาดทุนกำไรจากตรงก้อนนั้น มันจะโชว์ให้เห็น แต่เป็นเงินที่เราจ่ายไปเต็มจำนวน แต่ว่าถ้าเรามาเทรดด้วย tfex นะคะ สิ่งที่ เราซื้อขายสมมุติว่า1 contract ถ้ามันมีมูลค่า 100,000 เหมือนกันนะ ตลาดเขาจะหักเราไปแค่เฉพาะหลักประกันเท่านั้น เขาจะไม่ได้หักเราไปทั้ง 100,000 ทั้งหมดค่ะ สมมุติเราเทรด1 con ถ้ามันมีมูลค่า100,000นะคะ เขาหักเราไปในตอนแรกแค่เฉพาะระดับ IM เท่านั้นก็คือ Initial Margin นะคะ เป็นหลักประกันที่ไว้ใช้เปิด 1 สถานะ ถึงแม้เราจะมีเงินเต็มจำนวน 100,000 ก็เถอะ เขาจะหักไปแค่ 10,000 สมมุติว่า 10,000 นะคะในการเปิดสถานะหักไป 10,000 เสร็จ และในระหว่างนั้นมันก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเรื่อยๆเราก็ยังเหลืออีก 90,000 ที่จะสามารถมาเปิด contract ต่อไปเปิด contract ต่อไปได้ เพราะฉะนั้นนั่นแหละในระหว่างวันนะคะเขาถึงได้มีการ mark to market แล้วก็ หักกำไรขาดทุนเป็น unrealized profit เอาไว้ด้วยเพื่อที่ มันจะต้องมีการ มาแมทช์กันค่ะว่ามูลค่าของมันตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเราผิดทางไปเยอะเกินไปหรือเปล่ามันเหมือนเราซื้อของด้วยเครดิตนั่นแหละค่ะเหมือนเราซื้ออันนี้เข้ามาก่อนเราซื้อสินค้ามาแต่เราแค่จ่ายไปแค่ ส่วนหนึ่งจ่ายแค่หลักประกันไปเท่านั้นเราก็ถือของเอาไว้ถ้าของอันนี้เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องตามที่เราซื้อมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นไรของนี้ยังอยู่กับเราได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราซื้อมาเสร็จ ของเนี่ยมันดันผิดทางอ่ะสวนทางกับที่เราคิดนะคะ เพราะเราใช้เครดิต นะคะเราก็ จำเป็นจะต้องเติมเงินเพื่อจะให้พอกับมูลค่าที่มันหายไปค่ะเราถึงจะมีของจำนวนนี้ต่อไปได้ถ้าเราไม่สามารถจะเติมเงินชดเชยกับส่วนมูลค่าที่มันหายไปอ่ะ เขาก็จะมายึดของตรงนี้เราไปมันก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่เราโดน call margin นะคะ ตลาดก็จะบังคับปิดสถานะของเราถ้าเราผิดทางจนเกินวงเงินของเรานะคะ ก็สำหรับมือใหม่การที่ฟังดูอาจจะงงๆอยู่บ้างนะคะถ้าไม่เคยเทรดเลยแต่จริงๆมันไม่ยากค่ะ ก็ถ้าจะเทรดก็ลองเปิดสัก1 contract ดูก่อนก็ได้นะคะหรือไปลองจากใน Click to Win หรืออะไรก็ได้ที่เขามีให้ทดลองนะคะเราจะเห็นลักษณะการทำงานของ Mark to Market ของมันแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าใจเองค่ะไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ มาสรุปในส่วนของพอร์ตทองคำกันเร็วๆนะคะวันนี้เพราะว่าทองคำยังดูไม่ค่อยมีอะไรมากมายค่ะณตอนนี้นะเพราะว่ามันออก sideway ต่อนะคะใน1ชั่วโมงกับ4ชั่วโมงเนี่ยกราฟทางขวามือสุดกับซ้ายมือเนี่ยออก sideway มากๆเลยค่ะและกรอบมันก็แบบเล็กลงเล็กลงนะคะเนี่ยดูเมื่อวานนี้สิเมื่อวานนี้วิ่งแค่ประมาณ10กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะคะวันนี้ลักษณะการวิ่งคือ นี่มีช่วงที่ break ขึ้นไป break high ของเมื่อวานเบรกเสร็จเป็นเบรกหลอกไงแล้วมันก็ลงมาใหม่ คือลักษณะมันออก sideway เนี่ยมันจะวิ่งเป็นกรอบพอไปถึง high เสร็จอาจจะเบรกไปนิดนึงก็โดนตบลงมาใหม่แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไปใหม่แบบนี้นะคะ แต่ก็เราก็ยังดูนะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเบรกกรอบนี้ไปได้เมื่อไหร่ค่ะ เพราะว่าถ้าดูใน day เนี่ยก็อย่างที่บอกนี่นะคะออกข้างชัดเจนเลยแล้วมันก็เป็นกรอบที่เล็กกว่ากรอบชุดนี้นะคะตรงนี้ดูบีบมากๆเลยยังลุ้นอยู่ก็ยังมองไม่ออกนะมันจะขึ้นหรือลงกันแน่ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะดูว่ามันจะ match order ฝั่งไหนของเราได้ก่อนค่ะ โอเคนะคะสำหรับบันทึกการเทรดในวันนี้ก็คงจะขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ